สวัสดีครับ วันนี้เราได้รับตู้จากผู้รับเหมาหรือช่างมา modify เพิ่มเติมเนื่องจาก จากปกติตัวนี้ Phase Protection มันไม่มีทำให้ magnetic ไหม้บ่อยๆ แล้วก็เสียไหม้บ่อยเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอีกเนื่องจากมีการไฟตก บริเวณนั้นมีการที่จะใช้ไฟมาก หรืออาจจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า เช่นอยู่ใกล้โรงงานหรือร้านที่ก่อสร้างที่จะเขาจะใช้พวกไอเครื่องเชื่อมอะไรต่างๆประมาณนั้น ก็จะทำให้ไฟมันตก พอไฟมันตกปุ๊บ magnetic ก็จะดิ้น พอดิ้นปุ๊บแล้วก็จะไหม้ ไหม้แล้วก็เสียดีปั๊ม อาร์ โอ ลงน้ำดื่มไม่ไม่ไหม้ก็ถือว่าโชคดี ก็ก็อุปกรณ์ที่เรามาซ่อมก็ที่เปลี่ยนไปก็จะมีพวกเฟสเพิ่มไป Protection ส่วน Overload เป็นของมิตซู ซึ่งของตัว Magnetic มันเป็น เอส เอ็น เอส เอ็น สิบสอง ดังนั้น Overload ของมิตซูจะใช้ร่วมกับ เอส เอ็น สิบสอง ไม่ได้ เนื่องจากขาและสะพานไฟทนความร้อนไม่ตรงกัน จะทำให้ไม่ไม่สามารถที่จะตัดกระแสไฟลักษณะมันร้อนได้ จะทำให้ magnetic เสียหายง่าย ดังนั้นก็ได้เปลี่ยน overload ให้เข้าไป พออยู่ประมาณ เอส เอ็น สิบสอง ก็มีหางปลาเปลี่ยนใหม่เนื่องจากมันไม่ดีตัวมันเล็กก็เปลี่ยนจากหางปลาตัวเล็กให้เป็นหางปลาตัวใหญ่กับสายเส้นใหญ่จะทำให้ทนกระแสและทนแอมป์ได้สูง ก็วันนี้เราก็ทำรถวันแดดก็ร้อนขี้เกียจย้ายเข้าร่มก็ใส่หมวกเอาแล้วนั่งตากแดดวันนี้ก็ทำเสร็จ ก็มีอุปกรณ์ที่จะทำก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้ จากการที่เราทำเสร็จ เราก็ได้ทดสอบ แล้วก็ตั้งค่าพวกนี้ให้อยู่ประมาณ ห้า เอส เพื่อจะทำการทดสอบโดยเร็ว ดังนั้นเมื่อเราทดสอบเสร็จแล้วทุกอย่างเช็คลูกลอยอะไรไฟ อาร์ โอ ไฟจ่ายให้ปั๊ม หรือลูกลอยตัดต่อ อย่างเช่น โลแรงดันต่ำในขณะที่น้ำขาดก็ทดสอบก็ใช้ได้ solenoid in ออก solenoid out ออก โอเคก็ทุกอย่าง ดังนั้นเราก็จะมาตั้งค่าไว้ให้ลูกค้าเพื่อใช้งานจริง ก็จะตั้งค่าไว้ที่ ยี่สิบ สอง หนึ่ง ศูนย์ ตั้งไว้ ยี่สิบ วิ เนื่องจากเวลาน้ำขาด ประมาณ ยี่สิบ วิ จะสั่งให้เครื่องหยุดการทำงานทันที ไม่งั้นก็ซีลปั๊มจะรั่ว ไม่งั้นไม่ซีลรั่วก็ใบพัดแตก เนื่องจากมันขาดน้ำไม่ได้ เกิดเปิดปั๊มจะร้อน แล้วก็กรณี flushing หรือล้าง membrane เราก็จะตั้งไว้สัก สามสิบ โดย มาตรฐานที่เขาใช้ทั่วไป สามสิบเอ็ด ทีนี้เมื่อเรา run เนี่ย เราก็จะตั้งไว้ที่ สาม ชั่วโมง ตั้งที่ สาม ชั่วโมง อืม สาม ชั่วโมง เปลี่ยน จาก S เป็น H H H เป็นชั่วโมง อ่า ก็คือวินาที ยี่สิบ วินาที สามสิบ วิ สามสิบ วิ แล้วก็ สาม ชั่วโมง อ่า ประมาณนี้ กลับมาล้างอีกครั้ง แต่ให้ดีก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงยิ่งดีครับ หนึ่ง ชั่วโมงล้างยิ่งดีครับ จะทำให้ไส้กรอง อาร์ โอ membrane ไม่ค่อยไม่ตันเร็ว ครับ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ หากมีอะไรใหม่ๆในการเทคนิค ค้นคิดวิเคราะห์ด้วยภูมิปัญญา อุปนิสัย และอัจฉริยะความรู้ ชาวบ้าน ก็ จะนำมานำเสนอ เพื่อให้ทุกคนที่ต้องการทำเองพอทำได้ แต่หากถ้ามันซับซ้อนหรือ อันตราย เกี่ยวกับไฟฟ้าหรือมัน ที่ อุตสาหกรรมแบบ เทคโนโลยีทันสมัย ถ้าเราไม่รู้ไม่ควรทำ ก็จะจ้างให้ช่างผู้มีประสบการณ์หรือผ่านการ เอาเรียนมาจะดีกว่า จากนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตาม เฮียปุ๊สยากร ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อให้กำลังใจเราจะได้ หาแนว อะไรที่ ทำเพื่อดำรงชีวิตในปัจจุบัน ทุกคนทำได้ไม่ต้องว่ามีความรู้ไม่ความขอให้มีความขยันมีความคิดมีความกล้า มีสติปัญญา ก็ทำได้ครับขอบคุณครับ